ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ มาเยี่ยมชมคอกหนุ่มรถเข็นคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีงัวไปเปิดราคาครับก็เลยได้เข้ามา เล่นอยู่คอกงัวครับมื้อนี้มาถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ ที่นี่ก็ กำลังเอา ห้ำให้กินครับพี่น้องกำลังเอาห้ำให้กิน ให้ผู้ละถ้วยสองถ้วย แล้วก็เติมน้ำได้หลายครับ งัวก็ถือว่า อ้วนดีครับเป็นงัวไทย กินง่ายอ้วนง่ายครับนี่ครับแม่นี่ก็ อ่ามาบังกล้องแล้วบัดนี้ นี่ก็ทากินห้ำมือกันครับมันก็ได้ เรื่องตัวผู้เรื่องตัว แม่ครับพี่ครับแม่ก็อยู่ทางพี่ ซ่องทาจะกินห้ำครับ อ่ามี ห้ำแน่หญ้าแน่ครับแล้วแต่มือมีบ่มีครับกินหน่อยกินหลาย เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งครับ อ่า ส้นเขาหยังส้นกันเฮ็ดหยัง เบิ่งครับแม่แดงกับลูกครับ ลูกก็แดงดีครับแม่ก็ แข้งขาใหญ่โครงสร้างดีอยู่ นี่ครับ ปีนี้ว่าจะ หาเพิ่มอีกจักให้มันได้จักสิบแม่ครับปีนี้ แต่ว่างัวก็สิ ราคาก็อยากสูงแหน่หน่อยครับ ตกมาปีนี้เอ่องัวไทยซุ่มจังซี่ ก็ เห็น สามหมื่นสาม สามหมื่นสี่ครับ ถ้าลักษณะ อ่าเป็นงัวโค้งแม่โค้งลูกอายุเดือนสองเดือน ราคาอยากสูงแน่ครับช่วงนี้คนหาเลี้ยงหลาย อ่าคนหันมาเล่นงัวไทยหลายครับ แต่ถ้าจะถ้า ส่วนสูงบ่ถึง ร้อยยี่สิบนี่ก็ก็มีครับสามหมื่น ส่วนถึงส่วนสูงบ่ฮอดร้อยยี่สิบ ก็จะมี สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นเอ็ดประมาณนี้ครับ อ่าจะเตี้ยแน่จักหน่อยแต่ว่าถ้า อยากได้พวก สูงร้อยยี่สิบขึ้นนี่ จะหายากครับสูงร้อยยี่สิบขึ้น คันหาหาได้ก็สิอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้าครับ ดีๆเนี่ย ถ้าจ่อยๆของโค้งก็สามสิบสอง สามสิบสามครับ นี่ครับ ลูกจะเป็น ลูกผู้หรือลูกแม่กับแพงคือกันเบิดครับ นี่ถ้าถ้า ถ้าคือจังสองแม่ลูก อ่าแดงๆนี่ก็ สิห้าหมื่นพุ่นละครับ เพราะว่าแม่ก็ท้อง นี่ครับ ห้นครับจะกินห้ำ เอาห้ำให้กินอยู่หุ่น อ่าแม่สาวน้อยนั่นก็ ตอนนี้น่าจะได้ แปดเดือนละมั้งครับคิดว่า เนื้อหนังก็ดีครับมีแต่อันนี้ออกข้าง อ้วนออกข้างบ่สูงครับ ความสูงคันอายุดีแล้วก็สิประมาณแม่นี่แหละครับผมว่า นี่ครับ แม่ขาวนี่ก็ อ้วนดีครับแต่ว่า ช่วงนี้หญ้าบ่มีครับบ่ค่อยได้กิน ซุ่มปลูกไว้ก็ใหญ่นำบ่ทันครับครับปลูกไว้อยู่ อยู่ด้านนะครับอยู่หลังกองเฟืองครับ ปลูกหญ้าไว้ มันก็บ่ทันได้ใหญ่อยู่ครับ ก็เลยกินเป็นห้ำกินเฟืองไปก่อนครับเทิงห้ำเทิงเฟือง เบิ่งครับท่ายืนแม่นี่แข้งขาใหญ่ดีครับแม่แดงนี่ครับ หามาเลี้ยงซ้ำนี่จักสิบแม่ ก็พอละครับ หาแม่ลูกแรกลูกสองลูกสามบ่เกินนี้ ให้ลูกย่างนำก้นครับ ค่อยมาผสมแม่เอาบาดนี้ครับ แข้งขาใหญ่ดีครับแต่ว่าเป็นขอสิงซื่อครับแม่นี่ อ่าขอสิงอยู่ขาหลัง แต่ว่าแม่ขาวนี่บ่มีตำหนิหรอกครับแม่ขาวนี่ แต่ว่าแข้งขาจะน้อยกว่าแม่แดงอยู่ครับ แต่ว่าใจลูกดีครับใจลูกลูกเนื้อหนังดี เบิ่งครับเบิ่ง มาซ้อมมานี่แหละครับนี่ซ้องอยากกินห้ำแน่มาบังกล้องอีกแล้วมึง มาบังกล้องอีกแล้วอีขาวอืม เอาตุ้ยมันก็บ่ไปกินน้ำมันหมองมึงเอาไปให้มันวะซุ่มนี่ว่ามันก็มา
มันอยากเลี้ยงนะมันมัก
นะครับ หน้าหนาลึกๆยาวๆครับแม่นี่ เทิงแม่เทิงลูกครับลูกก็เนื้อหนังดีเป็นลูกเล่ ลูกเล่น่าจะเล่ผสมโตมั้งครับถ้าเล่ สมเทียมมันน่าจะดีกว่านี้อยู่แต่ว่าซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับ ลูกเล่น้อย ที่เรียกว่าจะขุน ขุนขาย ก็เลยว่ามันหูดีกินยาดีก็เลยจะเอา เป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับ เบิ่งครับแม่นี่แข้งขาใหญ่คักอีหลีครับพี่น้องใหญ่ นี่ครับเล่น้อยแม่นี่ก็ อ้วนครับอ้วน แม่ส้นแม่หยังก็มีบาดมีแผลแหน่จักหน่อยครับ แม่บ่ให้กินนมแล้ว เบิ่งครับเบิ่งแข้งขามันมัน ถือว่าเป็นข้อสิงครับ ขาหน้าบ่เป็นครับขาหน้า หยุดโอ้ยชนกันนี่หยังเนาะอยู่นำกันอยู่ก็ได้ ผูกข้อไว้เด้ โอ้ยจักจังเอาให้มันยานั่น เอาหัวอาหารเอาห้ำมันให้มันซะก่อน ฮะ ห้ำห้ำห้ำ เออไปกินซ้ำมันละซะก่อน ผู้ยุนก็ว่าไปซื้อหัวอาหารอยู่ซั่น นะครับท่ายืน ยืนงามอยู่ครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบ บังแตะกล้องมึงอีขาวๆนี่ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำในเด้อครับพี่น้อง เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อนี้ก็พามา ส้มงัวมานั่งเล่นคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม